อย่าให้แม่ต้องแซว อุ๊ย ชมพู่อารยาอดใจไม่ไหว แซวแอฟทักษอร งานนี้ถึงกับเดินหนี ต้องบอกเลยว่าหัวใจกลับมาเป็นสีชมพูอีกครั้งค่ะสำหรับแอฟทักษอร ที่ก่อนหน้านี้นักแสดงรุ่นน้องนนกุลชานนท์ออกมายอมรับแล้วว่าตอนนี้กำลังตามจีบเจ้าตัวอยู่ และเป็นคนเดียวที่ยังคุยด้วย อีกทั้งยังบอกว่าถ้าเลื่อนสถานะเป็นแฟนเมื่อไหร่ ก็จะติดจรวดคำว่าภรรยาเลย ล่าสุดชมพู่อารยาถึงกับแซวออกรายการสามแซ่บที่คุยกันเรื่อง อยากให้ว้าพาไปอยุธยาไปเจอพรหมลิขิตบ้าง โดยแม่ชมพูดขึ้นมาทันทีว่า เดี๋ยวก่อนนะพรหมลิขิตอะไร ยังต้องเจออะไรอีก แล้วที่อัพไอจีคืออะไรแม่ ต้องรอพรหมลิขิตอะไรอีกฮะ แอฟถึงกับยิ้มแล้วเดินหนี พร้อมบอกว่าแม่ชมผิดคนแล้ว ยังไม่ได้อัพไอจีเลยค่ะ แม่ชมบอกต่อว่าโทษโทษโทษที่เห็นเต็มไอจีเลยอะคืออะไร แอฟบอกว่าอันนั้นคนอื่นอัพแม่ไม่ได้อัพ พอหนุ่มแซวต่อว่าหน้าแม่ดูมีความสุขมากนะ แม่ชมบอกว่าไม่ต้องวาร์ปแล้วนะ